จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 และฟีฟ่า16 ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าออนไลน์3ตอนพิเศษครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมตอนพิเศษนะฮะมาเปิดนี่กันครับผมของรางวัลนะครับผมอัพเลเวลเป็นเลเวล85 แล้วนะครับผมมันให้ของรางวัลผมมาดังนี้นะฮะการ์ด World Best และ 14 World Best 10 ครับผม1ใบนะฮะ Best 50 ครับปีรวม World Legend นะครับผม1ใบ แล้วก็นักเตะ 14 WC Best 10 นะครับผมมีแต่การ์ดเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับผมโดยเฉพาะใบนี้นะครับผม Legend อาจจะออกนะครับ <laughs> ก็หลังจากตอนที่แล้วนะครับผมเปิดของรางวัลเลเวล84 ไปต้องบอกว่าโอ้โหเฮ้ยไปดูกันครับไปดูกัน ตาบ โอ้ ไอเกนโลไอ้เหี้ย โอ้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัสโอ้โหอะไรวะอาเกโลมาสองใบอะไรของมึงวะมาสองตัวที่จะตีแตกอย่างนี้เหี้ยเลยเนี่ยอย่าแตกนะเว้ย โอ้ what the fuck man มันเหี้ยอะไรของมึงวะ โอ้โห แม่งน้ำตาตกอ่ะเอานี้ขอแก้ตัวนะเลเวล85 3ใบเท่านั้นครับผม3ใบเท่านั้นเปิดใบนี้ก่อนเลยนะครับดูทรงและเหี้ยสุด <laughs> ดูทรงและเหี้ยสุด Best 50 คาปี legend เปิดเลยสัตว์ เห็นนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้คือว่าผมทำใจไว้แล้ว ผมทำใจไว้แล้วนะครับผมว่ามันเหี้ยครับ แต่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้นะครับผมนักเตะ 14 WC นะครับ best 10 ก็คือ 10 คนใช่ไหมมีแค่ 10 คนนะครับผมนักเตะ 14 WC แพงๆเยอะนะฮะ ขอ 10 ล้านขึ้น ดูเลย ต้องอย่างนี้ yes ต้องอย่างนี้ของรางวัลโทมัสมุลเลอร์ไม่ใช่ให้อะไรกูมาอาเกโลสองตัว <laughs> มึงบ้าเปล่ามันต้องแบบนี้เดี๋ยวต่อไปตำนานมาว่ะมาเลยครับผมใบสุดท้ายนะผมตำนานมาแน่นอนนะผมมาเลย ตำนาน โอ้ยฮุมเมลแต่ก็โอเค แต่ก็โอเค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 โอ้โหกิจกรรมเพิ่มเลเวลนะครับผมรอบนี้ผิดกับรอบที่แล้วฟ้ากับเหวเลยครับรอบนี้ได้มา2ตัวนะครับผมรวมทั้งหมด40 ล้านนะครับผมโอ้โหแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ตำนานครับแต่ก็โอเคไม่เป็นไรไว้สัตว์ก็เนี่ยนะครับผมสำหรับ engine ใหม่นะครับผมสิ่งที่ผมชอบที่สุดเกี่ยวกับ engine ใหม่นะฮะของรางวัลเพิ่มเลเวลนะเพราะว่า patch engine เก่าเนี้ยอัพเลเวลทีได้แต่ของกากๆนะฮะต้องแบบนี้ครับผมถึงจะเจ๋งนะฮะแบบนี้ชอบครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปสำหรับตอนนี้ลาก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับผมว่ามันเหี้ยครับเหมือนอย่างขี้หมาขี้หมาเห็นไกลๆเนี่ยเหม็นไม่เหม็นดมหรือยังแต่รู้ได้ไงว่ามันเหม็นก็มันเป็นขี้หมา ไอ้กล่องเหี้ยนี่ก็เหมือนกันถึงไม่ได้เปิดก็รู้ว่าเจ๊งนะฮะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันโอ้โหไม่แน่ผมให้คำว่าเจ๊งแน่ๆเนี่ย 99% ไม่แน่ 1% ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดทั้งหมด40 กล่องครับผมโอ้ยเสียดายตังค์โว้ย